ครับวันนี้ก็ได้มาพบทางด้านผบ.ตร.นะครับ ก็มาขอบคุณท่านที่ตอนที่ผมออกจากโรงพยาบาลนะฮะเลิกยามาก็ท่านได้ช่วยเหลือผมนะฮะในการแถลงข่าวแล้วก็แนะนำอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็มาเสนองานท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการชวนน้องเลิกยานะครับ โดยการร่วมมือนะฮะตัวผมเองแล้วก็ทางมูลนิธิชุมชนเข้มแข็งนะครับมูลนิธิ Miracle of Life นะฮะแล้วก็ทางสถาบันธัญรักษ์นะครับแล้วก็ทางโรงเบียร์เยอรมันด้วยนะครับก็นำเสนอท่านไปว่าตอนนี้เราทำโครงการนี้ขึ้นนะครับ ก็อยากฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยว่า ให้กระจายข่าวกันไปนะครับ แล้วก็ชักชวนน้องๆที่ใช้ยาเสพติดนะฮะติดยาเสพติดไม่ว่าจะขั้นไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้มาร่วมโครงการนี้นะครับ เพื่อที่จะ ได้รับตัวแล้วก็ส่งไปที่สถาบันธัญรักษ์นะฮะรักษาต่อไปนะครับ แล้วก็มี อีกอันหนึ่งก็คือคอนเสิร์ตนะครับที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะครับชื่อคอนเสิร์ตผู้กล้านะฮะ Rock and Roll for Thailand นะฮะซึ่งจะ จัดที่ โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับ ก็ได้ร่วมมือกันเหมือนเดิมนะฮะทั้งฝ่ายของพวกเราทั้งหมดนะครับ ก็รายได้ทั้งหมดจะนำมา มอบให้ ตำรวจนะฮะทหารแล้วก็อสนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะก็ขอเชิญทุกท่านไปร่วมกันนะฮะร่วมชมคอนเสิร์ตแล้วก็ทำบุญกันด้วยนะฮะประมูลของรักของหวงศิลปินด้วยนะครับ
เมื่อสักครู่ได้เข้าพบท่านผบ.ตร.ท่านได้ให้แนวคิดอะไรบ้างไหมฮะ
ครับ ท่านก็บอกว่าต้องเข้มแข็งนะฮะแล้วก็ต้องต่อสู้ต่อไปนะครับเพราะว่าเราเองก็ตอนนี้ผมเลิกมาปีกว่าแล้วนะฮะ ก็ถือว่าสมบูรณ์อย่างเต็มที่นะฮะก็พร้อมแล้วที่จะมารับใช้แล้วก็ แนะนำน้องๆที่จะเลิกแล้วก็ให้เข้ามาร่วมโครงการแล้วก็นำไปรักษากันนะครับท่านก็เป็นคนที่ แนะนำผมตลอดเหมือนกันนะครับเรื่องเหล่านี้ครับ
เห็นมีเพลงเกี่ยวกับตำรวจอยากพูดอะไรถึงเจ้าที่ตำรวจบ้างไหมฮะที่บอกเงินเดือนน้อยเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับก็แต่งให้ ทางผบ.ตร.นะฮะคุณพ่อของผมเองนะฮะซึ่งเป็นพ่อตาผมเองก็เป็นตำรวจนะฮะแล้วก็ทางกรมตำรวจด้วยนะครับผมมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้การนำเสนอข่าวก็มีข่าวในด้านลบของตำรวจอยู่เยอะทีเดียวนะผมอยากนำเสนอสิ่งดีๆ ของตำรวจนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทางพี่โชคเองนี่ก็นะครับเป็นพี่ชายของผมที่คอยดูแลผมตั้งแต่ก่อนจะเข้ารักษาแล้วก็ออกมาก็ยังมาร่วมกันตลอดก่อนที่จะไปรักษาก็เราได้ไปช่วยกันบริจาคสิ่งของตอนช่วยน้ำท่วมก็ดีนะครับสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้นักข่าวนำเสนอนะครับในมุมดีๆของตำรวจไทยของเรานะผมก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ
ชื่อเพลง
ที่เพลงพ่อฉันเป็นตำรวจนะครับ
ชื่อเพลงอะไรนะ
ลองฟังเมื่อกี้ก็มอบให้ทางผบ.ตร.ไปนะครับเมื่อกี้ที่มอบภาพให้ดูเมื่อกี้ก็น่าสนใจนะเป็นภาพของพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงนะฮะที่ส่งมาก็แต่ก็เป็น ผู้การอยู่แม่ฮ่องสอนนะฮะก็ตอนหลังให้ชปกันก็เป็นรูปที่มีช้างแล้วก็ลากรถนะฮะรถตำรวจเนี่ยผมว่ามันคลาสสิกดีนะฮะ
โดนใจตรงไหนฮะ
ผมว่าคือตำรวจเรา ไปทุกที่อะฮะดูแลประชาชนอยู่ทุกที่นะฮะตำรวจที่อย่างที่ดูในข่าวก็มีอยู่น้อยนิดนะฮะก็นำเสนอข่าวไปเพราะฉะนั้นผมอยากให้นำเสนอข่าวเหล่านี้ที่ตำรวจไปช่วยประชาชนนะฮะต่างๆตาม ต่างจังหวัด นะครับนะฮะ แต่พี่โชคก่อนให้พี่โชคกล่าวนิดนึงนะครับ
ที่จังหวัดภาคใต้
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะที่ภาคใต้เนี่ยฮะผมไปมาตลอดนะฮะผมไปเล่นคอนเสิร์ตมานี่ก็เห็นทั้งตำรวจทั้งทหารเนี่ยได้ไม่ใช่รักษาดินแดนอย่างเดียวนะได้สละชีพเพื่อชาติเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นศิลปินเนี่ยผมเป็นหนี้ทางตำรวจทหารอย่างมากทีเดียวเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นนี่ก็เนื่องจากการที่เราได้ลงไปทัวร์คอนเสิร์ตทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องเราก็ได้เห็นข่าวแล้วก็ได้เห็นเขาเรียกว่าได้เจอในสถานะจริงๆเลยนะครับแล้วก็ นำมาจัดคอนเสิร์ตเนี่ยด้วยความรู้สึกบุญคุณที่ทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ดีกินดีแล้วก็เขาเรียกว่ามีหน้าที่การงานสุขสบายต่างๆนานา มีเพลงผู้กล้าด้วยนะผมอยากให้นำเพลงนี้ไปเผยแพร่ด้วยนะฮะอยู่ทางดาวน์โหลดทาง YouTube เนี่ยฮะสามารถไปเผยแพร่ได้เป็นเพลงที่ ดีทีเดียวนะฮะแต่งให้ทหารที่เสียชีวิตซึ่งเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่ก็ พันตรีผมจำชื่อไม่ได้นะฮะนพดลหรือเปล่าไม่รู้ที่เสียชีวิตสละชีวิตไปนี่ก็เป็นท่านที่น่านับถือน่าเคารพมากนะสละชีพเพื่อชาติ
คำถามเพิ่มเติมไหมครับ
อยากให้สัมภาษณ์ทาง ท่านนี้ด้วยนะฮะ
ตัวแทนของมูลนิธิฮะ
ของมูลนิธิด้วยนะครับแล้วก็พี่โชคด้วยนะครับ สายดูป่ะ อันนั้นเป็นไมค์อยู่แล้วแต่ว่าเขาขอนี่อันเป็นสอง
ครับเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับในส่วนของมูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมโครงการชวนน้องเลิกยาในครั้งนี้นะครับสำหรับมูลนิธิเองเนี่ย ก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยเหลือ เยาวชนแล้วก็ประชาชนนะครับที่ ติดยาเสพติดแล้วก็ที่ต้องการที่จะเลิกยาเสพติดโดยทางเราเนี่ยจะเป็นผู้ประสานงาน นะครับในการ ให้การศึกษานะครับแล้วก็ให้อาชีพ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะครับแล้วก็ในส่วนของ มูลนิธิเองเนี่ยยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้การสนับสนุนในโครงการดีๆอย่างนี้ครับต้องขอขอบคุณท่าน สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสถาบันธัญรักษ์แล้วก็ พี่เสกโลโซเป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติทางมูลนิธิได้ร่วมงานในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับผมเองครับในนามของเป็นรองผู้การกองปราบปรามแล้วก็เป็นประธานมูลนิธิชุมชนเข้มแข็งนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆก็มีความยินดีครับที่ได้มาร่วมจัดกิจกรรมดีๆอันนี้ครับหลักใหญ่ก็คือจะมี2กิจกรรมหลักๆนะครับก็คือหารายได้จัดคอนเสิร์ตหารายได้ช่วยเหลือพลเรือนพลทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและอีกอันก็จะหารายได้ในเรื่องของซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อให้กับโรงพยาบาลตำรวจนะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ อันที่2ก็จะเป็นการโครงการชวนน้องเลิกยาร่วมกับภาคีทุกภาคส่วนนะครับเพื่อเชิญชวนให้ทั้งเยาวชนและประชาชนที่หลงผิดติดยานะครับเข้ามาบำบัดรักษาเป็นโครงการเขาเรียกว่าสมัครใจบำบัดรักษานะครับเพื่อให้เลิกยาอย่างถาวรนะครับซึ่งในการนี้ทางคณะทำงานก็จะพยายามหา เงินเข้ามา support นั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้นอกจากไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีประวัติในเรื่องของการต้องโทษต่างๆเนี่ยเพราะว่าถือว่าผู้ที่ติดยาถือว่าเป็นผู้ป่วยในเมื่อสมัครใจบำบัดรักษาก็จะไม่มีประวัติเสียหายแต่อย่างใดในทางตรงข้ามกลับจะเป็นประวัติข้อมูลที่ดีในการที่จะนำไปใช้ในการทำงานต่อไป
ครับในส่วนของผมนะฮะนายแพทย์อังกูลภัทรากรนะครับก็เป็น รองผู้อำนวยการสถาบันธัญรักษ์นะฮะกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะฮะซึ่งอันนี้ก็อยากจะเรียนว่าในทางด้านของคุณเสกเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็น ผู้ที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาโดยสมัครใจนะครับแล้วก็ในณปัจจุบันนี้ก็อยู่ในระหว่างซึ่งติดตามบำบัดรักษานะฮะซึ่ง ก็ได้ผลดีนะฮะแล้วก็ เป็นที่น่าชื่นใจนะฮะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนผู้ที่หลงผิดไปเสพยาเสพติดนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนว่า ยาเสพติดนั้นนะฮะเสพไปมีปัญหาแต่ต่อร่างกายและจิตใจนะฮะเลิกได้ครับถ้าเกิดสมมติว่ามาได้ถูกทางซึ่งตรงนี้ทางสถาบันธัญรักษ์เองก็มีความพร้อมทุกประการในการที่จะ ดูแลรักษา ผู้ป่วยบุตรหลานของท่านที่มีปัญหานะครับแล้วก็ในโครงการชวนน้องเลิกยาของคุณเสกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นทางสะดวกที่น้องๆจะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็ทางเราก็ยินดีที่จะรับไว้ดูแลนะฮะทุกประการนะครับก็อันนี้ก็ฝากบอกนะฮะแล้วในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็จะได้ไป ร่วมงานกับคุณเสกด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับก็ ผมในนามโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะครับ ทางเราก็ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนโครงการชวนน้องเลิกยา Come with Me นะครับ น้อยก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ ก็คงต้องเชิญชวนน้องๆมาลงทะเบียนกันก่อนนะครับ แล้วก็เราจะร่วมจัด meeting กันที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงก่อนที่จะ ทางท่านเข้าไปบำบัดนะครับก็เสนอตรงนี้นะครับ
งานกี่โมงอะครับ
ครับ
งานตอน
คอนเสิร์ตพรุ่งนี้
คอนเสิร์ตพรุ่งนี้นะครับชื่อคอนเสิร์ตผู้กล้านะฮะ
เริ่ม
Rock and Roll for Thailand นะครับก็จะมีทางผมนะครับแล้วก็มีวง Smile Buffalo วง Blackhead วง Retrospect นะฮะแล้วก็มีศิลปินอีกหลายท่านที่มาร่วมกันนะครับแล้วก็ท่านประธานก็ได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์
จิราคมกิติยากร
จิราคมกิติยากรนะฮะที่มาเป็นประธานในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งพวกเราเองก็จะไปร่วมกันอยู่ที่โน่นเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มตรงนะครับเป็นต้นไปนะครับมีการประมูลของรักของหวงรวมทั้งกีตาร์ของผมด้วยนะฮะก็เชิญทุกท่าน
ตัวที่ฟาดนั้นป่ะฮะ
ใช่ครับตัวนั้น
ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ซ่อมเสร็จแล้วครับ
เสียงดีเหมือนเดิม
เสียงดีเหมือนเดิม
ควรจะซื้อป่ะ
เสกคาดหวังในโครงการนี้ยังไงครับ
โครงการชวนน้องเลิกยานี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจที่จะทำที่ดีแล้วผมเชื่อว่าน่า จะไปได้สวยทีเดียวนะฮะน่าจะไปได้ดีเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาก็จาก Facebook ของผมก็มีน้องๆที่สนใจกันเยอะเลยนะฮะก็ผมอยากขอความร่วมมือจากทางสื่อมวลชนทุกๆฝ่ายนะฮะเพราะว่าเราเองก็ทำกันอย่างจริงจังแล้วก็อยากจะให้ ประเทศนี้หมดไปจากยาเสพติดหมดไปจากประเทศนี้เสียทีนะฮะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงลูกหลานของเรานะฮะถ้าใช้ยาเสพติดเพราะว่าผมเองที่โชคดีมากที่ได้กลับมาได้ขนาดนี้นะฮะมีอีกหลายเชื่อเหลือเกินว่ามีอีกหลายท่านที่ต้อง เสียอนาคตแล้วก็เสียชีวิตไปกับยาเสพติดนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากฝากสื่อมวลชนด้วยทุกท่านให้ช่วยสนับสนุนโครงการนี้ด้วยนะเราจะทำกันอย่างเต็มที่เราจัด meeting กันทุกๆเดือนนะฮะแล้วก็เราจะจัดไปจัดคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดต่างๆด้วยนะฮะแล้วก็รับน้องๆเข้ามารักษาที่สถาบันจันทรักษ์โดยการร่วมมือจากทุกเครือข่ายนะฮะชุมชนมูลที่ชุมชนเข้มแข็งนะฮะมูลที่ Miracle of Life ถึงขนาดวันนั้นก็พี่วนัทนะฮะซึ่งเป็นผู้อำนวยการมูลที่ก็บอกว่าถ้าน้องๆท่านไหนที่ติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะนำรถไปรับถึงบ้านได้เลยทันทีนะฮะพี่เองก็เหมือนกันนะครับปรึกษาได้ทุกๆอย่างนะครับติดตามทาง Facebook ของผมนะเสกโลโซ Official นะฮะ @gmail.com เนี่ยนะก็จะมีการส่งข่าวกันอย่างตลอดนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะฮะแล้วก็มา meeting กันแล้วก็มารับตัวกันไป อย่างที่พี่โชคบอกก็คือไม่มีคดีไม่มีอะไรต่างๆนานาการสอบสวนอะไรไม่มีทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าถือว่าน้องๆเป็นผู้ป่วยนะฮะผู้ป่วยนำมารักษาแล้วก็ หายขึ้นมาแล้วก็หายมาเสร็จแล้วเราก็มาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติต่อไปเพื่อตัวเราเองแล้วก็เพื่อประเทศชาติแล้วก็เพื่อคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยนะครับ
แล้วโครงการนี้จะมีระยะเวลายาวนานแค่ไหนครับ
ทำตลอดไปนะครับทำตลอดไป
ไม่มีกำหนด
ไม่มีกำหนดครับทำตลอดไป
คุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
น้องขอบคุณนะครับไว้เจอกันครับ
ครับ พรุ่งนี้เจอกันนะ
เพื่อนเจอกันนะพี่นะพี่มายังไงขับรถมา
เอาพี่ boy ผมกล้องไป